วีดิทัศน์นำเสนอชื่อ เพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กหญิงนันท์นภัส ห้อยพรมราช เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อายุ เก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต สอง ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ทางด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดง เป็นมรดกตกทอดอันทรงคุณค่า ที่บรรพบุรุษของเราได้สั่งสมความรู้และถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เอกลักษณ์ทางดนตรีไทย ความภาคภูมิใจของคนในชาติ สิ่งที่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของบรรพชนไทย การเข้าถึงคุณค่าและความงามของดนตรีไทย การส่งเสริมให้เยาวชนรักษาเอกลักษณ์ทางดนตรีไทย อันเป็นสมบัติของชาติ เป็นสิ่งที่คนไทยควรรักษาและพัฒนาตลอดไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันท์นภัส ห้อยพรหมราช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้หนูจะมาบรรเลงเพลง องค์นาลีนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน เดี่ยวซอด้วง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสุโขทัย ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ชิงถ้วยพระราชทาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าจะตั้งใจ มุ่งมั่น ปฏิบัติหน้าที่และภารกิจอย่างเต็มความสามารถ สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และกระตุ้นแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชนหันมาสนใจในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้ยั่งยืนสืบไป